คาถาเงินล้านหลวงพ่อฤๅษีลิงดำ ฉบับ 9 จบ เสียงคำบริกรรมโดย บุญรวย ชาแนล นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สัมปจิตฉามินาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสัพเพยักขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิระทโยวิระโคนายัง วิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสา วิระอิทิโยพุทธสะ มานีมามะพุทธสะสวาโหม สัมปติชามิ เพ็งเพ็งพาพาหาหารือรือ สัมปจิตฉามินาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสัพเพยักขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิระทโยวิระโคนายัง วิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสา วิระอิทิโยพุทธสะ มานีมามะพุทธสะสวาโหม สัมปติชามิ เพ็งเพ็งพาพาหาหารือรือ สัมปจิตฉามินาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสัพเพยักขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิระทโยวิระโคนายัง วิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสา วิระอิทิโยพุทธสะ มานีมามะพุทธสะสวาโหม สัมปติชามิ เพ็งเพ็งพาพาหาหารือรือ สัมปจิตฉามินาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสัพเพยักขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิระทโยวิระโคนายัง วิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสา วิระอิทิโยพุทธสะ มานีมามะพุทธสะสวาโหม สัมปติชามิ เพ็งเพ็งพาพาหาหารือรือ สัมปจิตฉามินาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสัพเพยักขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิระทโยวิระโคนายัง วิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสา วิระอิทิโยพุทธสะ มานีมามะพุทธสะสวาโหม สัมปติชามิ เพ็งเพ็งพาพาหาหารือรือ Sampaṭicchāmi nāsaṃsimo. Brahmā ca mahādevā sabbe yakkhā palāyanti. Brahmā ca mahādevā abhilābhā bhavantu me. Mahāpuñño mahālābho bhavantu me. Mite bāhuhati. Buddha ma a u namo buddhāya. Viradayo viragonāyaṃ virahiṃsā viradāsī viradāsā viraitthiyo buddhassa. Mānīmāma buddhassa svāhoma. Sampaṭicchāmi. เพ็งเพ็ง พาพา หาหา ฤาฤา Sampaṭicchāmi nāsaṃsimo. Brahmā ca mahādevā sabbe yakkhā palāyanti. Brahmā ca mahādevā abhilābhā bhavantu me. Mahāpuñño mahālābho bhavantu me. Mite bāhuhati. Buddha ma a u namo buddhāya. Viradayo viragonāyaṃ virahiṃsā viradāsī viradāsā viraitthiyo buddhassa. Mānīmāma buddhassa svāhoma. Sampaṭicchāmi. เพ็งเพ็ง พาพา หาหา ฤาฤา Sampaṭicchāmi nāsaṃsimo. Brahmā ca mahādevā sabbe yakkhā palāyanti. Brahmā ca mahādevā abhilābhā bhavantu me. Mahāpuñño mahālābho bhavantu me. Mite bāhuhati. Buddha ma a u namo buddhāya. Viradayo viragonāyaṃ virahiṃsā viradāsī viradāsā viraitthiyo buddhassa. Mānīmāma buddhassa svāhoma. Sampaṭicchāmi. เพ็งเพ็ง พาพา หาหา ฤาฤา Sampaṭicchāmi nāsaṃsimo. Brahmā ca mahādevā sabbe yakkhā palāyanti. Brahmā ca mahādevā abhilābhā bhavantu me. Mahāpuñño mahālābho bhavantu me. Mite bāhuhati. Buddha ma a u namo buddhāya. Viradayo viragonāyaṃ virahiṃsā viradāsī viradāsā viraitthiyo buddhassa. Mānīmāma buddhassa svāhoma. Sampaṭicchāmi. เพ็งเพ็ง พาพา หาหา ฤาฤา